สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองซอกแค่พี่น้องบ่ได้อัดคลิปมาเหิงแล้วเนาะตอนนี้กะก็จนยาวมาแล้วพูดเนาะ อันนั้นกะกอกมือนี่พี่น้องเขียวสูงค่ะละอันนี้ วันที่สองเนาะ อืม มื้อนี้วันฝนก็แห้งเติบพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง วานมื้อนี้ก็ฝน ฝนคู่มืออีหลีเนาะมื้อนี้ก็ไคแน่ตกแห้งแต่ว่าข้าวหนึ่งเนาะ แล้วก็น้ำเป้งบ่ไปบ่มาพี่น้องเอ้ยคือพี่น้องเห็นเนี่ยน้ำหลายหลาย เฮ็ดตะกะก็ถือว่ายากขนาดเนาะ เป่งน้ำบ่อยากไปโอ้ คนน่ะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องนอขาวๆอยู่ <laughs> บ่ทุ่งแกอันนั้นก็ บ่เสมอบ่เรียบกันเนาะ ก็ถือว่า บ่งามพี่น้อง ตะกะตานี่จักสิเป็นจั่งใดเบิ่งปีกายหั่นตานี่นี่ลกบ่พอได้สามไร่สี่ไร่หย่อนเพราะว่ามันบ่ออกเนาะ หนามมันหลายจังซี่แหละ เพราะว่าไร่นี้มันเป็นอีเลิงหนามแน่พี่น้อง นี่ สิเป็นอะไรเด้ ปีนี้ อันนี้สิเป็นขาวละแตกนะพี่น้อง บ่ทุ่งวานเอง นี่ของสะแค่วานอยู่พี่ เบิ่งไหมแก่เพิ่นก็พอแล้วเนาะสิให้มันงามนี่ก็ได้พี่น้องไหมแก่ก็ได้ นี่พี่น้อง อันนี้สักแค่วานเนาะนี่เนาะ กะกกมือนี่ยาวเลย ยาวเลยจ้ายาวแล้วเนาะ ก็สิมีสามตาหนึ่งตานี้แล้วก็สองตาหูเนาะสามแปดตาลานพี่น้อง สามตาอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าอีกสี่มื้อก็สิเฮ็ดต้นนี้พี่น้อง เนาะอีกสองตากับตาพูนหุ่นตัวเถิงหุ่นเนาะ โอ้น้ำพอพี่น้องเอ้ย กว้างถีบเนาะ ถือว่าน้ำหลาย เดี๋ยวสแคบพาไปเบิ่งของปลูกของฝัง เป็นจะได้เนาะพาเบิ่งเลาะเบิ่งกาล่ะเอ็ดประมาณ ทิศกับสีดำมันแหละพี่น้อง บางทีก็สี่หาวันไม่จักหรอกเนาะ ก็สีดำเลยเพราะว่าสแคบกระทองใหญ่แหละเนาะ เจ็ดเดือนปลายอีกสองทิศกับแปดเดือนเลยพี่น้อง มันก็อาจสิกอบยากแน่เลยเนาะ ก็เลยจังว่าฝ่าวดำซอยบะทุ นี่แถวนี่งามเพราะว่า มันอยู่แคมเหือนเนาะ ขี่เป็ดขี่ไก่ ปัดกวดลงไปงามเลยพี่น้อง เคี้ยว กะเนาะ ถือว่าปีนี้กะงามไหวขนาดพี่น้อง อืม โอ้โหมาสูงค่ะ มาทุ่งเห็ดมาให้ไก่โดดนี่ อืม โอ้สบายดีนะน้องกุ้งถามว่า น้องว่าสบายดี โอ้ยขี้อูเสย ได้เป็ดหน่อยที่ซื้อมาตอนหันรีวิวให้พี่น้องในเบิ่งอะไรพี่น้อง ง่ายแล้วเนาะ ก็แค่ซื้อสี่โต ตายสองของแม่ซื้อ ซื้อหกโต ยังสอง ง่ายเลยพี่น้องมาปล่อยเลย นี่มันคำเลยเนาะสักแค่ก็เลยค้างคนไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเด้อ รอบๆเที่ยงหน้าพี่น้อง <laughs> หกสบายดีนะสบายดีลุงป่านะ ยังล็อกคนเขียวอยู่พี่น้องดูตาหน่อมคือกาวจ้าพูนะ ผู้กำลังบ่เหียงหย่อนเพราะว่าฝนสาดตลอด อันนี้ไก่อูสือซิบต่อเลยเนาะพี่น้อง ยังอยู่เจ็ดโตแปดโต ยังอยู่แปดบ่ได้ครั้งตัวหนึ่งเนาะ ใหญ่เติบเลยพี่น้อง แต่ว่าต่อผูกับศิลากูต่อแม่เนาะ ก็ว่าเดือยยาวๆหอนเดือยฮ้อนยาวๆหอนกะซิแม่นต่อผูกเนาะพี่น้อง แต่แค่ก็บ่เคยเลี้ยงกะมาเลี้ยงปีแรกนี่แหละ ไก่อู ไก่พันธุ์มันไข่หั่นแหละค่ะว่าเนาะ ก็เลย ฮะ สวงดำหน้าอึดแนวกินเนี่ยพี่น้อง เป็ดกะ เป็ดหลาดสองโต สามโตนะเป็ดหลาดเนาะหลีไปใส่ตัวหนึ่งโอ้ยอยู่คนตัวหนึ่ง เป็ดไข่ยาพี่น้องไข่ นี่เนาะเป็ดดำตัวนี้ไข่ หน่วยหนึ่งตั้งแต่สามวันที่แล้ว สามวันสี่วันนะ ก็บ่ไข่อีกพี่น้องเงินอะไรแปลกขนาดเลย อันนี้ก็ได้กินน้ำไข่เป็ดหลาดไปเนาะไข่เหมือนละหน่วยสองหน่วย พอได้เก็บต้มกิน นางมีนาเดี๋ยวพาเบิ่งสวนก่อน พารีวิวสวนก่อนพี่น้อง เฮ้อ อีนั่ง อีนั่งทำไมดีลงปะ เดี๋ยวสิไปใส่ ไปนะแม่ โอ้ให้แม่โอมคักเถอะไหม แม่กับผ้ามือหลอมถอดแล้วมีแต่ขี้ตอมนะพี่น้อง แต่ขี้ตอมอ๋อมืนมืนมืน ขาวมาปุ๊บก็เจอผักหอมหรือผักซึกไข่แล้วนะพี่น้องเนาะ สา อึบเห็นบ่หันแม่ลองแม่ขาวบ่ได้แล้วเห็นบ่ มะเขืออึบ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  พี่น้องมะเขือกำลังจอมอ่ะ มะเขือเลืองัวกินหั่นแหละที่สแคได้รีวิวให้เบิ่งเนาะคลิป ตอนบ่ทันออกมาอยู่หน้าพี่น้อง นี่ก็ผักหอมไก่ก็เริ่มเคลียร์ไปเนี่ย ผักอีตู หรือว่าใบแมงลักหั่นแหละ ผักสิงขายสแคกระปลูกหลายก่อนเนี่ยเนาะ อันนี้ก็บักพริก
ไปบัวมา
มะเขือ อันนี้ก็จะเป็นขิงเนาะ ขิงใบหูเสือ
โอ้ยอยากกินขนม
<laughs> สอกอันนี้กับบักทั่ว โอ้ไปดำนาเงินอย่ากินขนมนะเนาะบัดนี้เนาะ ผักหอม เออ นี่ซ้าเนาะ เพราะว่าว่าสิเลี้ยงปลาแล้วบ่ได้เลี้ยง นี่เทียงหน้า เทียงหน้ากับฝนมากะสาดกันนะ โอ้เดี๋ยวขี่บานนะไปหาซื้อขนมแล้วผม เป็นบ้าบักโศกโศก อ่าเดี๋ยวพาไปเบิงเขาเนาะออมอยู่ผมก็สิเป็นผักหอมป่นเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิงพี่น้อง มองนี่ก็เบียนเบียดมาทางหัวเหือนพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเก็บฟืนให้กันเนาะมองเอาไว้ฟืน ฟืน โอ้โหทางแคบมากเลยพี่น้องยันตะมืน เพราะว่ามันเป็นค่อยๆสั่นลงเนาะ อันนั้นก็กะเขาเนาะ หน้าข้างๆกัน เดี๋ยวพี่น้องนี่ก็สิเป็นผักหอมเนาะ ไก่มันเข่าได้พี่น้องเอ้ยเหยียบพอนะ สิเป็นผักหอมป่นเนาะเห็นเนาะ ผักหอมป่น สิมีผักข้าวทองแล้วมีผักอ่า อ่าอีสานเขาเอิ้นผัก สะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ใบสะระแหน่ อันนี้ก็สิเป็นอ่าผักกันกำต้นหอม อันนั้นก็สิเป็นผักบง อันนั้นก็สิเป็นผัก อยู่บ้านสักแค่เอิ้นผักหอมเปรย์เนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าผักอ่า ชีฝรั่งอะไรเนาะ โอ้ยสักแค่อยากเลี้ยงปลาเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเอาปลาตัวใหญ่มาปล่อยใส่แล้วก็ คือสิโอเคเนาะแต่ว่า มันกิโลมันแพงเลยพี่น้อง ไปย่างหาเต้าเขื่อน เออ งามแหงได้เนาะ เอาหัวซบใส่ไหมเอาออกบ่ได้หัวใหญ่เห็นแล้ว อีมิน่ะ อันนี้ก็สิเป็น ลูกหัวกลูกย่างคนละลอยน้อยๆเห็นไหมพี่น้อง ปลาหน่อยก็บ่ได้เลี้ยงแล้วพี่น้องเมื่อสุกมาสองเถือถามปลาก็บ่มี ปลาบ่ทันมาพุ่นละสวงดำหน้าพุ่นเนาะ ก็ดำหน้า โอ้ยถ้าว่าสวงดำหน้านี่มันกลัวสิใหญ่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวขาวยังขี้หลายกะโตก็ บ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะ สักแค่อยากได้เลี้ยง อ่า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะเพราะมัน อ่าดำหน้ามันก็เริ่มใหญ่ไปแน่เนาะเกี่ยวขาวมันก็ใหญ่ พอได้กินเกี่ยวขาวค่ะนะ โหพี่น้องเอ้ยเหมิดไม่แล้วเหมิดคือไม่แล้ว เนาะ โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแขกก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าสาวแขก <laughs> ถ้าไผมาคลิปนี้ก็ฝากก็ไลค์อ่ะให้น้องกุ้ง ให้น้องกุ้ง จบคลิปนะเพียงเนาะ ถ้าไผมาใน ฝากก็ไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจสาวแคมเด้อฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆสาวแขกปากเชเขากลับมา สบายดีบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายนะบ๊ายบายลุงป่านะ อารมณ์บ่ดีกำลังตื่นนอน